วิทย์สนุก สร้างสุขด้วยเทคโนโลยี
โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว ตั้งอยู่ที่บ้านหนองนาไร่เดียวหมู่ที่ 6 ตำบลกุดปลาดุก อำเภอชื่นชม
จังหวัดมหาสารคาม
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3
เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนต้น
บริหารงานโดย
นางสุพรรณิการ์ นาชัยฤทธิ์
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว การเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาตนเองและสังคม ช่วยให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง และการคิดอย่างมีเหตุผล ทำให้สามารถนำความรู้ไปใช้พัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างนวัตกรรม และเข้าใจปรากฏการณ์รอบตัว นำไปสู่การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนและมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียวได้จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นวิธีการที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ตั้งคำถาม วิเคราะห์ สังเคราะห์ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง
จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบลงมือทำผ่านการทดลองจริง มีแบบเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียนที่มีความแตกต่างกันในรูปแบบการเรียนรู้ของแต่ละคน การใช้สื่อการเรียนรู้ที่สนุกสนาน
การที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆ และค้นพบความถนัดของตัวเองมากยิ่งขึ้น จากประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป ส่งผลให้นักเรียนเกิดทัศนคติในการเรียนรู้หรือเริ่มสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก
สามารถสื่อสารและร่วมมือทำงานกับผู้อื่นได้
นักเรียนมีความสุขในการเรียน หาคำตอบด้วยตนเองจากสิ่งที่ตนเองสนใจ จนเกิดเป็นความรู้ความเข้าใจ
และอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคม ด้วยจิตใจที่แข็งแรงมีความสุข
ดังนั้นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหรือยากเย็น แต่เป็นเรื่องที่สนุกและสร้างสรรค์ ที่เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ได้
สดุที่ดูดซับน้ำได้แก่ฟองน้ำ ผีเสื้อแมงคาบแมงทับเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ เต่ากบงูจระเข้เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังค่ะ
การทดลองว่าหมูชอบกินอะไรมากที่สุด 1. ขนม 2. น้ำแดง 3. น้ำตาล 4. ก๋วยเตี๋ยว 5. ลูกอม 6. น้ำโค้ก
11 น้ำแข็งละลายและมีไอน้ำมาเกาะ อุณหภูมิ 150
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือทำอาชีพอะไร แค่มีความสงสัย อยากเรียนรู้และอยากสร้างสรรค์ ก็เท่ากับว่าคุณได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งวิทย์สนุกสร้างสุขด้วยกันแล้ว
ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามง่ายๆว่า วันนี้คุณใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างความสุขให้ตัวเองและคนรอบข้างอย่างไรบ้าง เราเชื่อว่าคำตอบของคุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ และร่วมกันสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความสุข จากพลังของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อไป
เด็กสารคาม3ได้เรียน เรียนดี มีความสุข